อาชีพของท่านอับดุรเราะฮฺมานบินเอาฟนั้น ไม่ใช่เฉพาะเป็นคนที่ขายเนยสัตว์หรือว่าขายนมแห้งอย่างเดียว มีอสังหาริมทรัพย์ในนครมะดีนะห์มากมาย นะครับ ในประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า ท่านอับดุรเราะฮฺมานนั้น นะครับ มีเงินถึง สี่หมื่น ดีนาร์ นะครับในช่วงแรกของการทำธุรกิจ นะครับมีม้าถึง หนึ่งพัน ตัว มีอูฐถึง หนึ่งพัน ตัวมีแกะถึง หนึ่งหมื่น ตัว และก็ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นพี่น้องครับสวนอินทผลัมที่อยู่ใกล้กับมัสยิดนบวี นะครับมันใหญ่แค่ไหนไม่รู้แต่ว่าตอนที่ใช้รดน้ำ นะครับต้องใช้อูฐถึงยี่สิบตัวในการรดน้ำที่จะให้หมดสวนของท่านอับดุรเราะฮฺมานบินเอาฟ ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับ นี่คือความบารอกัต ความจำเริญที่อัลลอฮ์ให้กับบุรุษคนหนึ่ง ที่เขาไม่มีอะไรอยู่เลย พี่น้องครับ แน่นอนว่าท่านอับดุรเราะฮฺมานนั้น ไม่ปรารถนาที่จะเอาทรัพย์จากท่านซะบินรอบียะห์ เพราะมีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามาฟะตะฮัลอินซานุอะลานัฟซิบาบันมัสอะละ อัลลอฮ์จะไม่เปิดให้กับบุคคลหนึ่งกับบุคคลที่เขาแบมือขออย่างเดียวกับบุคคลที่เขามีร่างกายสมบูรณ์ นะครับอิลลาอะไรครับอิลลาฟะตะฮัลลอฮุอะลัยฮิบาบุลฟัก กับคนที่เขาแบมือขออย่างเดียวไม่ประกอบอาชีพไม่ทำงานเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยนอกจากความจนที่จะประสบกับเขา นะครับคนที่มีความสามารถที่จะทำแต่ไม่ทำ นะครับตรงนี้ครับท่านอับดุรเราะฮ์มานอิบนุลเอาฟเป็นแบบอย่างให้กับเราได้ นะครับเริ่มจากศูนย์พี่น้องครับไม่มีทรัพย์สินอะไรอยู่เลย พี่น้องผู้ศรัทธาครับ จนกระทั่งว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยแปลกใจกับการทำธุรกิจของท่านอับดุรเราะฮ์มาน และถามท่านอับดุรเราะฮ์มานบอกว่า บิมาอัดรักตะมินัตติจาระห์ การค้าขายของท่านเนี่ยมันทำอย่างไรถึงได้กำไรขนาดนี้ ถึงมีความรวยขนาดมีทรัพย์ขนาดนี้พี่น้องครับ ท่านอับดุรเราะฮ์มานพูดไว้ว่า ฉันจะไม่ซื้อของที่มีตำหนิ นะครับคนที่เป็นพ่อค้าคนที่ทำธุรกิจพี่น้องครับฟังให้ดีนี่คือหลักคำสอนของอิสลาม ที่จะทำให้การค้าขายของเรานั้นมีความจำเริญท่านจะไม่ซื้อของที่มีตำหนิและจะไม่เอากำไรเกินควร นะครับจะไม่เอากำไรในสินค้านั้นหากว่ามีใครมาเสนอราคาที่มันต่ำฉันก็รับ ฉันก็ซื้อฉันก็ขายพี่น้องครับและสุดท้ายท่านอับดุรเราะห์มานพูดว่าวัลลอฮุยูบาริกุลิมันยะชา อัลลอฮ์จะให้ความจำเริญกับคนที่พระองค์ทรงประสงค์ นะครับวันนี้เราทำการค้าขายเราทำธุรกิจอะไรก็ตามพี่น้องครับเราจงมีความซื่อสัตย์เพราะความซื่อสัตย์จะนำมาซึ่งความจำเริญในทรัพย์นั้น นะครับเหมือนอย่างที่อับดุรเราะห์มานพูด ไม่ซื้อของที่มีตำหนิและไม่เอากำไรเกินควรนะครับไม่เอากำไรมากจนเกินไป นะครับและก็ประการสำคัญเลยอัลลอฮ์จะให้ความจำเริญในนั้นด้วย ในอาชีพของเราด้วยฉะนั้นพี่น้องครับมากมายในตลาดที่เราพบเห็นกันการคดโกงกันในเรื่องสินค้าการปกปิดกันสิ่งที่มีตำหนิมากมายสิ่งเหล่านี้จะไม่มีความจำเริญในชีวิตของเราทุกคน